รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์ บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ศูนย์การแพทย์ธนบุรี ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว โอไนสตาร์ฟิชครีม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะใน Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะโอ้โหตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วนะคะคุณผู้ชมเอ๊ะหรือว่าเมืองไทยเนี่ยมีแค่ฤดูร้อนฤดูเดียว เงียบไว้ค่ะจริงๆแล้วก็ร้อนมันทั้งปีนี่แหละนะคะแต่ถึงแม้ว่าอากาศร้อนคุณผู้ชมก็อย่าใจร้อนตามอากาศนะคะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าอารมณ์ร้อนตามอากาศก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างจนต้องใช้กฎหมายเข้าช่วยค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปติดตามชมในดูช่องส่องกฎหมายพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงดูช่องส่องกฎหมาย สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
เวลาเราไปซื้อบ้านในหมู่บ้านในโครงการจัดสรรต่างๆนี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาต้องรับประกันนะครับ1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วแต่ถ้าอาคารบ้านมันแตกมันร้าวหรือมีอะไรชำรุดบกพร่องเขาก็จะซ่อมแซมให้เรา แต่นี่อยู่มา 30-40 ปี มันทรุดกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ เจ้าของโครงการมีความรับผิดไหมครับเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็มีให้เห็นกันหลาย หมู่บ้านหลายโครงการนะครับพอระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง อาจจะผ่านไป5 ปี 10 ปี 15 ปี ปรากฏว่า พื้นที่รับน้ำหนักของอาคารของ บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ย มันทรุดแต่มันไม่ไปทรุดตามธรรมชาติครับ ตัวบ้านที่อยู่บนเข็มก็ยังคงอยู่พื้นถนนที่อาจจะเป็นพื้นที่ เป็นแผ่นบานหรือว่าเป็นเข็มเจาะเป็นเข็มเล็กๆอะไรต่างมันก็จะทรุดไปมากกว่านี่เป็นไปตามธรรมชาติแต่เรื่องที่ไม่ใช่ธรรมชาติมันก็มีครับเช่น พื้นที่ตรงนี้ เคยเป็นแอ่งน้ำพื้นที่คนนี้เคยเป็น บ่อดินพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นที่ ทิ้งที่เก็บขยะที่ว่าขยะเสร็จแล้ว เจ้าของโครงการไม่ดำเนินการให้มันไปตามมาตรฐานนะครับ ถ้ามันเป็นบ่อเคยเป็นบึงเคยเป็นบ่อเคยเป็นบ่อดินต่าง คุณก็ต้องถมต้องอัดให้มันแน่นอัดให้มันแน่นเข้าไปแน่นเข้าไปแน่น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 เพื่อจะรองรับบ้านทั้งหมดในโครงการ แต่นี่คุณซัดเอาแบบ สุกเอาเผากินเอาง่ายเขาว่าเอาขยะมาลงเอานู่นมาลง โปะโปะทำแบบผักชีโรยหน้าให้มันเหมือนมีปรับพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดำเนินการไปไอ้อย่างนี้มันรับน้ำหนักกันไม่ได้ รู้อยู่แล้วว่าทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ยอนาคตต่อไปเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายเมื่อเกิดขึ้นจากความมักง่ายความเอาแต่ได้ของเจ้าของโครงการเนี่ย ก็ต้องดูว่า เจ้าของโครงการมีหน้าที่ใช่ไหมครับต้องดำเนินการให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานส่วนใดที่คุณก่อคุณสร้างคุณปรับแล้วคุณไม่ทำตามมาตรฐาน พอคุณไม่ทำตามมาตรฐานมันเกิดความเสียหายขึ้นมา มันก็อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าของโครงการ เพราะฉะนั้นระยะเวลาผ่านไป5 ปี 10 ปี 15 ปีแม้ว่า จะพ้นจากการค้ำประกันความรับผิดในความเสียหาย ในตัวบ้านตัวอาคารที่ทำสัญญากันไว้ แต่สภาพอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำที่ผิดสัญญาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่อยู่ในโครงการที่เกิดลักษณะแบบนี้นะครับผมว่ารวมตัวกันนะครับแล้วฟ้องไปเลยครับเรียกค่าเสียหายทั้งหมดจากเจ้าของโครงการให้มันรู้ไปครับว่าไผเป็นไผครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกฎหมายที่อ้อมนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อ้อมสัญญาคุณผู้ชมค่ะว่าอ้อมจะนำสรรสาระเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆสัปดาห์กันเลยค่ะ เอ๊ะว่าแต่ว่าตอนนี้พี่ปุ้ยกำลังทำอะไรอยู่นะ อ้อมคิดว่าคงกำลังนำท่าโยคะดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันในโยคะนมัสเตค่ะ
ช่วงโยคะนมัสเต สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงโยคะนามาสเตนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมาแนะนำการทำท่ากระต่ายค่ะ ท่านี้นะคะสามารถช่วยผู้ที่เป็นไมเกรนค่ะ
เริ่มต้นด้วยการนั่งลงบนส้นเท้าโดยให้ขาและเข่าชิดกันหรือแยกกันเล็กน้อย มือจับเท้าทั้งสองข้างไว้หลังตั้งตรง จากนั้นก้มตัวลงจนศีรษะติดพื้น พยายามให้หน้าชิดกับเข่าหรือใกล้เข่าให้ได้มากที่สุด ค่อยๆยกสะโพกขึ้น พยายามให้แขนตึง ทำค้างไว้ 1-3 วินาที แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำเช่นนี้ประมาณ 5 ครั้ง การทำท่ากระต่ายจะช่วยกระตุ้นจุดศูนย์รวมประสาทและต่อมต่างๆในสมองทำให้กระปรี้กระเปร่าโดยจะมีเลือดมาหล่อเลี้ยงที่ใบหน้าฟันหูและผมมากกว่าปกติซึ่งจะมีประโยชน์คล้ายกับท่าศีรษะอาสนะ ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่มีอายุเกินกว่า 50 ปีขึ้นไปหรือผู้ที่มีน้ำหนักมากที่ยังไม่สามารถทำท่าศีรษะอาสนะได้ก็ให้ใช้ท่านี้แทน
สำหรับคนที่ปวดหัวบ่อยๆนะคะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ โยคะนามัสเตค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร INL Calcium p e n e r g e t i c Insight from Switzerland โทร 0940457665
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง สุขแกะกล่องวันนี้นะคะ แน่นอนว่าอ้อมยังอยู่กับคุณทรงวุฒิณเรืองศรีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ให้ความรู้โรคเบาหวาน หรือ Diabetes Educator นะคะ
ครับคุณอ้อมครับ
สวัสดีค่ะยังเจอกันเช่นเคยนะคะ พูดถึงเรื่องเบาหวานกับโครงการพระยูไลช่วยพาเบาหวานเนี่ย
ครับ
ก็ต้องถามคุณบิวก่อนเลยว่าตอนนี้โครงการเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับ โครงการเดินหน้าไปได้ด้วยดีเลยครับคุณอ้อมและก็มีผู้ป่วยหลายรายนะครับได้รับโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับดูแลและทำการฟื้นฟูนะครับร่วมกับการรักษากับคุณหมอนี่แหละครับเพราะว่าโครงการพระยุไลช่วยภัยเบาหวานเองจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดรับผู้ป่วยนะครับที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานที่รักษากับคุณหมออยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีแผลเรื้อรังที่หายช้าหรือว่าหายค่อนข้างยากแล้วคุณหมอวินิจฉัยว่าสุ่มเสี่ยงที่อาจจะต้องถูกตัดอวัยวะ
อ ม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ตัดแขน ตัดแขนตัดขาตัดอวัยวะ
นะครับ ใช่ แล้วก็ด้อยโอกาสขาดทุนทรัพย์
ค่ะ
นะครับอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
ค่ะ
นะครับเมื่อส่งเรื่องเข้ามาเนี่ยเราก็รับผู้ป่วยเข้ามาดูแล
อืม
นะครับแล้วก็ดูแลด้วยทางเลือกที่เรานำมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
นะครับก็หลังจากดำเนินโครงการมานะครับผู้ป่วยทุกรายนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อื
นะครับ
อันนี้คือ เขาเรียกว่าบรรลุถึงจุดประสงค์เป้าห่มายของโครงการจริงๆเลยนะคะ
เป้า ใช เป้าหมายโครงการเพราะว่าโครงการนี้นะครับเราจัดทำขึ้นเนี่ยร่วมกับมูลนิธิพระยุไลไภสัชสงเคราะห์
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นมูลนิธิที่เน้นให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
นะครับในด้านของภาวะการเจ็บป่วยด้วยนะครับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าตรงกับเจตนารมณ์นะครับแล้วก็พระมหาปณิธานแห่งองค์พระยุไล
อื มค่ะ ค่ะ อื
นะครับที่จะทรงยังให้สรรพสัตว์หมดจากทุกโศกโรคร้ายนะครับปราศจาก
ม อ๋ออันนี้คือปณิธานขององค์
ใช่
พระโพธิสัตว์เลยนะคะ
ใช่ครับพระยุไลเลยก็คือปราศจากโรคร้ายแล้วก็ความพิกลพิการด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มหาปณิธานของท่านเนี่ยคือให้เราปราศจากความพิกลพิการนะครับเพราะเป็นเบาหวานแล้วถูกตัดอวัยวะเนี่ยเราต้องกลายเป็นคนพิการ นะครับเมื่อผู้ป่วยเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาอวัยวะไว้ได้
อืมเนี่ย
ไปลดความเสี่ยงต่อการถูกตัดอวัยวะ
เห็นว่าโครงการนี้เนี่ยโอ้โฮกระแสตอบรับดีมากๆแล้วก็มีผู้ป่วยอยากเข้าร่วมโครงการกันอย่างมากมายเลยทีเดียวเหรอคะ
ดี ใช่ครับก็ทั้งโทรศัพท์เข้ามานะครับติดต่อเข้ามานะครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางเราแล้วเนี่ยเราก็จะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับประวัติทางการรักษาทางการแพทย์
อืม
นะครับรวมถึง สถานะสภาพความเป็นอยู่นะครับเพราะเราว่าเน้นให้การช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาส
ค่ะ อื
ก่อนนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยยากที่จะเข้าถึงต่อโอกาสทางการแพทย์หรือในด้านอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มีหลายๆรายนะครับ
ม ค่ะ ใช่ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นใกล้ๆเรานี่เอง
ยังไงคะ
นะครับที่อำเภอสามพราน
อ๋อใกล้ๆที่วัดนี่นะคะ
นะครับ ใช่ครับก็มีผู้ป่วย1รายนะครับที่เข้าร่วมโครงการซึ่งตอนนี้เสร็จสิ้นการดำเนินโครงการแล้วนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็น ผู้ที่อยู่ในถนนสายเบาหวานแต่ว่าไม่มีอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับโรคเบาหวานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ก็จากแผลที่เคยเป็นที่บริเวณขานะครับมากๆแล้วคุณหมอเนี่ยวินิจฉัยแล้วก็วินิจฉัยแล้วว่าจะต้องการถูกตัดขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ
นะครับแต่ว่าหลังจากที่เข้าร่วมโครงการ6เดือนผ่านพ้นไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นโครงการแล้วเนี่ยแผลเนี่ยดีขึ้นมากจนกลายเป็นปกติแล้ว
ื ม ค่ะ 6เดือนที่ผ่านมาจากที่จะต้องตัดขานะคะคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะจากที่จะต้องตัดขาแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยที่ปกติ
ครับ ครับ ปกติแล้วแผลหายแล้วครับ
โอ้โฮ
ก็คือไม่ต้องตัดขาแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติแล้วครับ
อื้อฮือ ค่ะ ไม่มีอาการแทรกซ้อนไม่มีอาการข้างเคียงคือเป็นคนปกติอยู่ในถนนสายเบาหวานแบบคนปกติได้
ไม่มีแล้วครับ ใช่ก็ยังเป็นผู้ป่วยเบาหวานอยู่นะครับแต่ว่าสามารถควบคุมเบาหวานได้ทุกกลุ่มอาการ
ค่ะ มีเคสอะไรแบบนี้อีกเยอะแยะไหมคะอืม
มีครับก็พอผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเมื่อมีสถิติการถูกตัดในครั้งที่1นะครับในทางการแพทย์เองเนี่ยมีโอกาสที่ถูกตัดในครั้งที่2ภายใน1ปี
ค่ะ โอ้โฮน่ากลัวมากเลยนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยก็จะตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ที่ป่าโมกครับจังหวัดอ่างทองนะครับ
อ๋อที่ป่าโมก ค่ะ
จังหวัดอ่างทองตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วครับ
อ๋อก็คือถูกตัดไปแล้วแต่ว่าไม่โดนตัดเพิ่ม
ใช่ ไม่เพิ่มนะครับแผลที่เป็นอยู่ที่เดิมเนี่ยยังไม่หายดีตอนนี้ก็แห้งแล้วครับ
ค่ะ
แผลแห้งแล้วคุณหมอยิ้มคุณหมอชมแล้ว
โอ้โฮ ดูจากรอยยิ้มคุณบิวนะคะทราบเลยว่าเป็นความสุขจริงๆกับการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนที่เป็นโรคเขาบอกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้วมันก็มีเคสที่พระนครศรีอยุธยาครับ
อื
ก็ดีขึ้นมากครับเป็นแผลที่เท้าใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านนี้เนี่ยยังต้องประกอบอาชีพอยู่
ค่ะ
นะครับแผลก็ยังไม่หายดีสักทีแต่ว่าหลังจากเข้าร่วมโครงการเนี่ยแผลก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเราใช้คำว่าดีขึ้นคุณหมอก็ชมมาเช่นกัน
ค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแล
ครับ
ประมาณกี่เดือนคะ
ถ้ากรอบระยะเวลาการดำเนินโครงการให้การช่วยเหลือเราดูแลกัน6เดือนครับ
อื
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณอ้อม
ม คือ 6เดือนนี่ส่วนมากก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นปกติ
ใช่คือกลับมาใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดละ
อ
เกิดการเปลี่ยนืแปลงไปในทางที่ดีนะครับอยู่ในกรอบ6เดือนเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยอย่างเห็นได้ชัด
ม ค่ะ ค่ะ
ว่าค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
โอ้โฮ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะการปัสสาวะบ่อยๆนะครับการฉี่ทั้งวันทั้งคืนปัสสาวะทั้งวันคืนก็ดีขึ้นนะครับเรื่องของอาการโรคแทรกซ้อนทางระบบประสาทเรื่องการชา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ตามมือตามเท้า
นะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับรวมถึงภาวะประสิทธิภาพในการมองเห็นภาวะเบาหวานขึ้นตาก็ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเป้าหมายในการควบคุมน้ำตาลในเลือด
อืม
นะครับที่คุณหมอบอกว่าเรียนย้ำตลอดว่าผู้ป่วยเบาหวานน้ำตาลต้องไม่สูง
ค่ะ
นะครับเป้าคือไม่ควรจะเกิน130
อืม
เป็นอย่างน้อยนะครับ130มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
ส่วนมากคนที่เข้าร่วมโครงการแรกๆมานี่300กว่ากันหมดเลยไหมคะ
300ครับคุณอ้อม 200-300บางรายนี่600เลยนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่ครับ
น่ากลัวมากเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ทีนี้หลังจากที่เราเข้าไปถือว่าไปสอดประสานทำงานร่วมกับคุณหมอนะครับคุณหมอเนี่ยก็ให้ทำการรักษาผู้ป่วยตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าโครงการเราให้การช่วยเหลือเพิ่มนะครับเสริมเข้าไปเป็นส่วนเสริม
ค่ะ ค่ะ อืม คือเราไม่ได้ตัดแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่ครับก็ยังใช้การรักษากับแพทย์
ควบคู่ไป
เป็นหลักนะครับของเราเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสนับสนุนส่งเสริมเข้าไป
ค่ะ
ผู้ป่วยก็จะดีขึ้นได้เร็วขึ้น
อืม
ฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ ความเสี่ยงที่จะถูกตัดอวัยวะก็น้อยลง
ค่ะ
นะครับก็เป็นการ
เห็น มีเคสมากมายที่คุณบิวมาเล่าให้ฟัง
ครับ ใช่ครับ
ขอถามหน่อยค่ะแล้วตอนเนี้ยจำนวนผู้ที่เข้าร่วมโครงการมากเท่าไรแล้วคะ
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการเราเปิดรับ30รายนะครับก็ยังมีเข้ามาต่อเนื่องเรื่อยๆ
ค่ะ อ
นะครับถ้าเกิดว่าเกิน 30รายขึ้นไปเนี่ยเราก็
ื ม
อาจจะเปิดเพิ่มนะครับเปิดเพิ่มไปเรื่อยๆเลย
อืม
นะครับก็อยากจะให้ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
อยากให้ติดต่อเข้ามา
ค่ะก็สุดท้ายแล้วอยากให้คุณบิวฝากถึงโครงการอีกสักหน่อยค่ะ
ได้ครับก็โครงการพระยุไลช่วยภัยเบาหวานนะครับเป็นโครงการมหากุศลครั้งใหญ่นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเบาหวานโดยจะทำขึ้นร่วมกับมูลนิธิพระยุไลไภสัชสงเคราะห์นะครับให้การช่วยเหลือผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นแผลเรื้อรังสุ่มเสี่ยงที่ถูกตัดอวัยวะ
ค่ะ
นะครับด้อยโอกาสขาดทุนทรัพย์ถ้าสนใจที่เข้าร่วมโครงการก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในอนาคต
อันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ
นะครับก็ทางมูลนิธิเองนะครับร่วมกับทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับที่แห่งนี้ก็จะจัดทำศูนย์ทางออกเบาหวานครับ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาหลายคนเฝ้ารอนะคะ
ครับ ใช่ก็จะเป็นศูนย์ทางออกเบาหวานที่ให้ความรู้
ค่ะ
นะครับให้คำแนะนำ
ค่ะ
นะครับให้ทางออกรวมถึงให้การช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
นะครับ
ครบเลยจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ให้ความรู้ให้คำแนะนำให้ทางออกและที่สำคัญคือช่วยเหลือด้วยนะคะ
ให้ ให้การช่วยเหลือใช่ครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามครับเรื่องของการจัดทำศูนย์ในครั้งนี้
ค่ะ
ครับ
หมดเวลาสำหรับช่วงสุขแกะกล่องแล้วพักสักครู่นะคะแล้วต้องขอขอบคุณคุณทรงวุฒิณเรืองศรีนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ให้ความรู้โรคเบาหวานหรือ Diabetes Educator นะคะที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้มากมายเลยค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย All New Honda BRV ให้ความกล้าพาชีวิตไปให้สุด
ช่วง Happy Reward สุข Reward
Audio Jungle. Audio Jungle.
สุขรีวอร์ดนะคะในช่วงนี้อ้อมมีเรื่องราวความงามมาฝากคุณผู้ชมค่ะสำหรับหนุ่มๆสาวๆท่านไหนนะคะคุณผู้ชมที่เคยมีการตกแต่งจมูกของตัวเองด้วยใช้สารเติมเต็มที่เรียกว่าซิลิโคนเหลวหรือฟิลเลอร์เนี่ยนะคะแล้วตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะอยากจะมาแก้ไขจมูกโดยใช้ซิลิโคนแบบแท่ง เอ๊ะบางคนก็สงสัยว่าสามารถจะกลับไปเสริมซิลิโคนแบบแท่งได้หรือไม่วันนี้ค่ะอ้อมมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมนะคะเพราะความงามคือความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะอ้อมอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่วันนี้ท่านจะมาให้ความรู้กับเราอย่างกระจ่างชัดเลยค่ะในเรื่องนี้นะคะขอต้อนรับค่ะแพทย์หญิงมณีพรเอื้ออุปถัมภ์นะคะคุณหมอใหม่ค่ะท่านเป็นแพทย์ศัลยกรรมสไตล์เกาหลีที่บลิงคลินิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะคุณหมอคะโอ้โหวันนี้คุณหมอสวยมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมอคะคำถามแรกเลยค่ะที่หลายๆคนสนใจนะคะที่มีการส่ง
ค่ะ
SMS มาพูดคุยมาสอบถามอยากรู้กันมากจริงๆเกี่ยวกับ ปัจจุบัน
ค่ะ
มีการวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ มีการไปอยากจะเสริมจมูกอยากจะดั้งโด่งแบบเพื่อนขึ้นมาก็ไปใช้สารที่เขาเรียกว่าเป็นสารเติมเต็มฟิลเลอร์หรือพวกซิลิโคนเหลวพวกนี้ สองอย่างนี้มันคืออะไรคะแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะคะ คือสารที่ใช้ฉีดในจมูกทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะแบ่งเป็น3อย่าง
3อย่างนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คืออันที่1ก็คือแบบถาวร
ค่ะ
อันที่2คือกึ่ง
อืม
กึ่งถาวร อันที่3ก็คือแค่ชั่วคราว
ค่ะ
จริงๆมีแค่ตัวเดียวที่ผ่านอย.แล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็คือตัวที่ฉีดชั่วคราว
ชั่วคราวคือสลายได้
ใช่ค่ะก็คืออยู่ใช่อยู่ได้ประมาณ1ปี2ปี3ปีอะไรประมาณเนี้ยืค่ะคือซึ่ง
ในระยะเวลาใช่ไหมคะ อ ม
ในตัวเนี้ยก็คือจะมีฉีดแค่ในคลินิกเท่านั้น
ค่ะอื
เออฉีดคลินิกฉีดโรงพยาบาลฉีดโดยแพทย์เท่านั้น
ม โดยแพทย์เท่านั้นนะคะแล้วอย่างฟิลเลอร์อย่างที่คุณหมอบอกก็มีทั้ง
ใช่ค่ะ
ถ้าได้มาตรฐานเนี่ยมันจะสลายหายไป
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้มาตรฐานบางครั้งเนี่ยมันก็จะคงอยู่ในจมูกของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันมีผลข้างเคียงอื่นอีกไหมคะ
คือเบ็ดเสร็จแล้วสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยในกรณีที่จมูกนะคะ
ค่ะ
คือวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนไข้ต้องการจะมาเสริม อันนั้นก็ยังไงก็ต้องขูดออก
อืม ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าถ้าไม่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ถ้าไม่ได้ฉีดโดยแพทย์อะค่ะ
อ๋อค่ะ
เออก็จะมีปัญหาอาจจะมีติดเชื้อบ้างอาจจะย้ายที่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมไหลบ้างใช่ไหมคะ
ฉีดไป5 ปีอยู่ๆมากองอยู่ตรงข้างบนปากอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮน่ากลัวมาก
หรือว่ามากองอยู่ที่แก้มอย่างเงี้ยก็คือตกมา
อย่างตะกี้ที่คุณหมอได้เกริ่นไว้อะนะคะว่าในเคสที่คนที่เคยผ่านการฉีดสารพวกนี้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะอยากจะสวยแบบคงทนถาวร
ค่ะ
อยากจะเสริมด้วยซิลิโคนแบบแท่งเนี่ยสามารถที่จะเสริมได้ไหมคะคุณหมอ
เสริมได้ค่ะ ก็จะมีเทคนิคในการผ่าตัดเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
อาจจะต้องเป็นแบบถ้าเคยฉีดมาโดยเฉพาะแบบอย่างที่หมอบอกว่าคือให้ใครไม่รู้ฉีดมาอย่างเงี้ยค่ะฉีดหมอกระเป๋าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องขูดออก
อ๋อ
ต้องมีการแก้ไข
คือมันก็จะมีพูดถึงความยากง่ายมันก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลายคนเนี่ยกังวลมากๆค่ะคุณหมออย่างที่บอกว่าเคยฉีดไปแล้วแล้วตอนนี้เปลี่ยนใจปุ๊บก็ไม่อยากจะไม่กล้าที่จะมาเสริมเพราะคิดว่าฉีดไปแล้วก็น่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยไม่สามารถจะมาเสริมได้วันนี้คุณหมอก็ฟันธงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมขาว่าใครที่เคยฉีดสารเติมเต็มใดๆก็ตามไปที่จมูกเนี่ยเปลี่ยนใจอยากจะมาเสริมซิลิโคนแบบแท่งที่มั่นคงถาวรสามารถทำได้นะคะแต่ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะก็มาปรึกษาคุณหมอได้
ค่ะ ค่ะ
เลยใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะให้คุณหมอ
ค่ะ
ช่วยฝากให้กับคนที่กำลังตัดสินใจอยากที่จะแก้ไขจมูกใหม่หรืออยากที่จะเสริมจมูกโดยซิลิโคนค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ศึกษาข้อมูลให้ดีเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอะค่ะอย่าแบบบางทีบางคนใจร้อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากผ่าตัดไม่อยากเจ็บตัวใช่ค่ะแบบเอาราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกอย่าแบบนั้นคือยังไงให้เข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
ตามเพื่อนก็เยอะนะคะคุณหมอค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อย่าเพิ่งรีบ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะปัจจุบันเยอะมากนะคะเห็นในอินเทอร์
อยากสวยอะไรเงี้ยเด็กบางทีเด็กๆวัยรุ่น
เน็ตแบบว่าใช่ แล้วก็ไม่อยากพักฟื้นบางทีแอบคุณพ่อคุณแม่ไปทำด้วยบางครั้งน่ากลัว
ใช่ค่ะ ค่ะก็พยายามศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนหรือว่าถ้าสงสัยแล้วหาข้อมูลไม่ได้ก็คือเข้ามาปรึกษาแพทย์ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องฝากไว้เลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีสื่อหลายหลายแขนงจริงๆมันกระจายออกไปเยอะมากนะคะเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมแบบผิดวิธีต้องฝากไว้เน้นย้ำอีกครั้งอย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าต้องเลือกสถานบริการที่ได้มาตรฐานและต้องปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและในวันนี้นะคะอ้อมต้องขอขอบพระคุณนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะแพทย์หญิงมณีพรเอื้ออุปถัมภ์คุณหมอใหม่นะคะท่านเป็นแพทย์ศัลยกรรมสไตล์เกาหลีที่บริงคลินิกขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยบิงคลินิก คุณหมอใหม่เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับสารพันความสุขที่อ้อมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เห็นไหมล่ะคะว่าแซ่บสนุกสุขคูณ2กันเลยทีเดียวแต่เรื่องราวของความสุขในวันนี้นะคะใกล้หมดลงแล้วละค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะสัปดาห์หน้าอ้อมมีเรื่องราวแห่งความสุขเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยห้ามพลาดนะคะในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมงครึ่ง ช่อง 5 วันนี้อ้อมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
있잖아, 정말 괜찮은 걸까? Oh my.